สวัสดีครับ กับข้าวนี่เดี๋ยวผมจะต๋ำน้ำพริกหมูผักลวก แล้วก็มีเมนู
ตำส้มตวยบ่
ตำส้มตวย
สวัสดีค่ะ
อันนี้พริกก็จี่ไว้เรียบร้อยครับเนาะ พอดีแม่บ้านจี่ไว้หื้อ บ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันเสียงดังครับ อยู่ในห้อง นี่ผักกับ นี่เครื่องตำส้ม มะเขือเทศ
อันนี้เขาเอิ้นเมนูหยัง
ตำน้ำพริกหมู
โอ้ ก่ำลังสิเคยได้กิ๋นครั้งแรก
น้ำพริกสุกร แม่ผมตั้งผมว่า
ป่นหมู น้ำพริกหมู
เอาละก็
ใส่พริก
ไม่เขียวหมดนะ
คือมี
บ่ตุ๊บสักกำนะ
คือมีตะไคร้พร้อม
มันใส่น้ำปลาห้า อันไหนนะ 5 ขวด นั่นน่ะ นี่แหละครับ สูตรเหนือ ไหนนะ น้ำพริกหมูครับ กับผักลวกครับ ถ้าสุดยอดเลยก้า
<laughs>
ถ้ามีบะเขือแจ้น้อย ลวกกับหนา
ก็มีนี่ เอาไหม จะลวกให้ แต่มันไม่ใช่บะเขือ
บ่ บ่ ต้องเป๋นบะเขือแจ้หื้อ
อ๋อ
หมูน้อยๆ ตี้หนุ่มๆ อะ เอาลวก
เคยกิ๋นแต่น้ำพริกอ่อง อันนี้น้ำพริกหมู แบบเดียวกั๋นบ่
บ่ใจ้ บ่เหมือน บ่เหมือน
คนละอย่าง
น้ำพริกอ่องมันจะมีหมูเนาะ
บ้าไป น้ำพริกอ่องก็มีหมูสิ
อ๋อ น้ำพริกอ่อง เออ มันอะ น้ำพริกอ่องบ่เหมือน น้ำพริกอ่องเขาตำใช้พริกแห้งเนาะ
อ๋อ
มันคนละอย่างกั๋น นี่มันจะออกได้กลิ่นหอมของพริก จะได้กลิ่นหอมของพริกจี่กับกระเทียมจี่ ผสมกับกลิ่นน้ำต้มปลาร้า นี่แหละ เฮาก็
เสร็จแล้วบ่
ปรุงอย่างนั้นไง
โอ้ บ่ยากเนาะ
บ่ยากหรอก
อันคั่วพริก ต้มหมูใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มาตำ ก็คือป่นทางอีสานน่ะนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเนื้อปลาเป็นเนื้อหมู
ใผอยากก็มาเด้อ ลองกิ๋นผ่อ เอาจ้อนสุซะเนาะ
อิหยังต่อบัดนี้
น้ำล้างครก
อ๋อ น้ำปลาร้าที่เฮาต้มไว้น่ะบ่
นั่นน่ะ สูตรเด็ด โอ้โห ตามด้วย บ่ได้ซอยต้นหอมผักชีเดียว
ผงวิเศษบ่
ผงวิเศษ สลายแซ่บหลาย เดี๋ยวต้นหอมผักชี
อ้าว แซ่บบ่ แซ่บบ่
สุดๆ เลย
เดี๋ยว อิหยังต่อบัดนี้
เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีก่อน โอ้ ลำบ่ครับ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะกะ
อุ๊ย ตำน้ำพริกหมูว่าซั่น
อ้าว ก็อย่า บ่ได้ไก่เนาะ หมูเนาะเนี่ย
<laughs> ก็ตองไม่เคยเห็นเนาะ ตองไม่เคยกินอะ
ง่ายดี
อยู่บ้านบ่เคยมีเนาะ เคยกินแต่น้ำพริกป่นปลาไง เอาแบบบ้านๆ เลยบ่
นี่มักง่ายดี
<laughs>
ใส่เป็นต้นก็ได้ปะ เดี๋ยวเฮาจะได้ผักลวกแหมหน่อย โทษ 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 โทษ
โอเค น้ำพริกหมูก็สิเรียบร้อย เดี๋ยวสิไปลวกผักให้ ผักมีหยังแหน่
บ่าน้อยงูกับผักละ ว่ามันกะเนี่ย
สองอย่าง
ถ้ามีบ่าน้อยข้อง บ่าน้อยปุ้ม เหมือนกัน มันต้องนี่ มีแตงกวา
กินกับแตงสด
มันน่ะ สุดยอดนะ แค่เนี้ย อยู่ในเมืองอะ
อันนี้ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ผักชีนำ
นั่นน่ะ มันจะหอมไง ถ้าเป๋นหอมป้อมเนี่ย เอาเหมาะไหมกันเนี่ย หอมขึ้นไหมกันเนี่ย
อะไรคือหอมป้อม
หอมป้อมคือผักชีเหนือไง ผักชีหอมๆ อะ
มันบ่มีก็ใส่แบบนี้ไปก่อน ใส่ได้เหมือนกัน
มันก็จะได้กลิ่นชาติหอมโก้งเนาะ
โอ้ หน้าตาเป็นตาแซ่บตัวละเนาะ โอเค เดี๋ยวสิไปลวกผักให้ก่อนเด้อ
อ่ะ ลองมา
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักลวกหรือว่าผักต้มนะจ๊ะ บ่ บักอิหยังเกาะ บักบวบ บักงูเงี้ยว บักป้องแป้งเนาะจ้ะ แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกัน บ้านทางเหนือเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ บักนอยงูว่าซั่น เอิ้นแต่ละบ้านแต่ละภาคเอิ้นบ่คือกันเนาะ ผัก แล้วก็จะมีผักชะอมค่ะ ชะอมลวก ลวกไปเลย กิน แป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า ผักลวกเฮากะเป็นอันเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ กลิ่นตลบอบอวนเลย เมนูต่อไปนะอ้วน ตำบักหุ่งอีกว่ะ
ตำบักเตด
เออ บักหุ่ง บักเตด เส้นบักหุ่งเพิ่นเลยเนาะ
บ้านอ้ายฮ้องกะพะยะ
<laughs> มาเด้อ มากินตำน้ำพริกหมูกับตำบักหุ่งกับช่องพากินพาแอ่วนำกัน คือสิแซ่บเนาะมื้อนี้
อ๋อ สุดฝีมือเลยกะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ส้มตำใกล้จะเสร็จแล้ว ตำกิ๋นสองคน ตำก็อี้แหละ ตำนักกิ๋นบ่เสี้ยง
ตำมื้อใด ตำมื้อยามใดก็หมดยามนั้นเนาะ
ตำมื้อใดก็หมดมา
ยามอาหารหลัก เพราะว่ามันแซ่บ
ทุกวันนี้ลดตั๋วลงมากิ๋นส้มตำ
โอ้ แล้วย่างออกไปหน้าปากซอยนี่สิแล่นบ่ทันเด้ ลดตั๋ว <laughs> อุ๊ย เข้มเลย หยวก อื้อหือ สีสัน ใส่บักกอกแล้วเลยบ่
บ่ใส่แล้วกัน ใส่มะนาวแล้วเนาะ
ก็ซื้อมาหยังซะ สีสันหอมแล้ว
แล้วก็เรียบร้อย ตำส้มกิ๋นกับขนมเส้น แล้วก็น้ำพริกหมู ผักลวก บักแตง สำหรับคลิปนี้ก็เท่าอี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวจะกิ๋นข้าวแล้ว จะกิ๋นข้าว กำลังเลิกงานมา ขอบคุณที่กดดูกดไลค์เด้อครับ ขอบคุณจ๊าดนักครับ สวัสดีครับผม